สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ในวันที่ 25 กันยายนกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันค่ะ ก็ฟื้นตัวขึ้นค่ะ รับความหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ รอบใหม่ของสหรัฐค่ะ โดยสมาชิกพรรคเดโมแครตในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐกำลังพิจารณามาตรการกระตุ้นเยียวยาเศรษฐกิจของสหรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งมีวงเงินถึง 2.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งเป็นมาตรการที่เกี่ยวกับกระตุ้นเศรษฐกิจอันเกิดจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 นะคะทำให้นักลงทุนคาดหวังว่าทำเนียบขาวและสภาคอนเกรสจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้เกี่ยวกับมาตรการเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ สหรัฐมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนค่ะ ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.1% ชะลอตัวจากเดือนที่แล้วนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น 11.4% ค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบ 1,845 ถึง 1,882 ดอลลาร์ค่ะ ทั้งนี้ราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,845 ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ 1,882 ดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มแข็งค่า ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ 27,850 ถึง 29,200 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ Facebook ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ